สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ YouTube Povsophy มาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอเมืองตำบลของเปงครับวันนี้ผมมาทำสารคดีเกี่ยวกับนก ปากห่างครับผม โอ้ตรงนี้นกปากห่างเยอะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เยอะเลยครับนี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ดูสวยงามมากเลยนี่ โอ้โห สวยงามจริงๆครับพ่อแม่พี่น้องนี่ สวยงามมากเลยครับโอ้ยนี่ สุดยอดเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ จะบินแล้วจะบินแล้ว โอ้ยถ่ายไปถ่ายมายุงเยอะเลยครับพ่อแม่พี่น้องยุงกัดเลยนี่ โอ้ตัวใหญ่ สวยงามไหมครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับโอ้โหสวยงามจริงๆนี่ครับ เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยครับ นี่ดูไปเป็นธรรมชาติเลยครับพ่อแม่พี่น้องนี่ สวยงามมากเลยครับ นู่นพระจันทร์ขึ้นแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่ พระจันทร์เริ่มสว่างแล้ว สวยงามมากเลยครับ อือหือดูไปนาสังเวยหนักเลยดูไป สวยงามจริงๆนี่ โอ้โหมันนอนเป็นกุ้มเป็นกุ้มเป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับคุณผู้ชม เยอะเลยนี่ ดูไปสวยงามดีจังนี่ โอ้ยนี่สุดยอดเลยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมนี่โอ้ดู โอ้โหตัวใหญ่ๆสวยงามมากเลยครับโอเคเลยนี่ โอ้ตัวหืมสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมนี่ โอ้ย นั่นนั่นนะมาอีกแล้วบินลงมาแล้ว จวกแล้วบินลงมาแล้ว สวยงามมากเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับโอ้โหมีแต่นกทั้งนั้นเลยครับนี่ นกนกกาน้ำบินซะแล้ว สวยงามจริงๆนี่ หาชมได้ยากเลยครับ อือดูตรงนี้ อยู่เยอะเลยนี่ โอ้โหสวยงามมากเลยนี่ สวยงามจริงๆนกปากห่างทั้งนั้นเลยนี่ โอ้โหสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชม ดูไปสวยงามมากเลยนี่ โอ้โหนกปากห่างไม่ใช่น้อยๆครับคุณผู้ชมเยอะตรงนี้เยอะ เยอะเลยครับ <coughs> เยอะจริงๆเนี่ย ดูมีบินเข้าบินออกบินเข้าบินออกอยู่นี่ครับ เยอะเลย ดูไปเป็นธรรมชาติสวยงามมากเลยนี่ สวยงามจริงๆเลยครับคุณผู้ชม บินไปบินมาบินไปบินมา เยอะเลยครับ มองไปนี่ สวยงามจริงๆได้เห็นนกไกลๆนกปากน้ำเอ้ยนกปากห่างนั่นแหละ ตัวใหญ่ๆมองไปสวยงามจริงๆ ดูตรงนี้โอ้โหสวย สวยงามมากเลยเนี่ย โอเคครับขอขอบคุณมากครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม